สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Daisuki My honey นะครับผมช่องบอกรักรักแฟนของผมด้วยนะครับผมเป็นใครผมก็คือก๊อตคนเดิมนะครับผมเป็น creator ที่ผ่านทางมานะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาสุ่มเมล็ด ยุคไดโนเสาร์นะครับผมหรือยุคมีโซโซอินะครับผม แน่นอนนะครับผมมีทั้งหมด202ซองนะครับผมในวันนี้นะครับผมแน่นอนว่า ไม่ต้องหวังอะไรมากแค่ 0.5% นะครับผม ในวันนี้เราก็จะมาสุ่มเมล็ดนี้กันนะครับผมไปรับชมกันได้เลยนะครับผม Let's go เอ้ยลืมพูด ในเกม Grow a Garden นะครับผม อ่ะไปกันต่อนะครับผม Let's go มาเราก็จะมาสุ่มกันนะครับผม เมล็ดที่แบบยุคไดโนเสาร์นะครับผมทั้งหมด200ซองนะครับผม โอเค มา โลแรก ไม่ได้ โอ้ legend ไม่สน ถ้าผมมองแบบว่า legend หรือ mythical นี้ผมมองว่าเป็นเมล็ดธรรมดานะครับผม ป่ะลุย ปล่อยวางไม่มีสูตรอะไรแล้วมันเมล็ดมันเยอะมากอะผมไม่อยากจะใช้สูตรอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยใช้สูตรตอนท้ายเกมแล้วกันนะครับผมตอนที่ผมแบบว่าเมล็ดแบบว่าเหลือน้อยๆแล้วเหลือซองน้อยๆแล้วประมาณเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นสูตรให้นะครับผม มากดแบบว่าไม่ต้องคิดอะไร เดี๋ยวผมแบบว่าจะเร่ง speed แล้วกันนะครับผมเพราะว่าเมล็ดพวกนี้ผมแบบว่าสำหรับผมว่ามันเยอะมากเลยนะ ว่าถ้าแบบว่ามันคลิปมันจะยาวไปหน่อยอ่ะเราก็แบบว่า ทำแบบ speed แล้วกันนะครับผมโอเค ลุย เฮ้ย มัน100 โลแล้วนะเว้ย มึงไม่คิดจะออกให้กูมั่งเลยเหรอหรือไงวะ ถามจริงไอ้สัส ขออภัยด้วยคำหยาบด้วยนะครับผม มันไม่ออกสักทีเลยเนี่ย มัน100 โลกว่าๆแล้ว แม่งยังไม่ได้เลย ขออภัยที่คำหยาบด้วยนะครับผม คือมันเกลือแบบอุบาทมากอะเอาจริงๆ เริ่มละ เริ่มไม่ลันลาแล้วตอนนี้ โห ดูมัน ดูมัน ดูมันทำ ไม่ได้เลย โอ้ ไม่ได้ ดูมัน ดูมันทำ ดู เธอทำ ทำไมทำกับกูแบบนี้ได้ ควย โอ้โห โอ้โห โคตรอุบาทมาก เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มจะแย่ลงกว่าเดิมอีก มึงจะให้กูไหมอีก ดูมัน ดูมัน มิติข้อแบบว่าได้โคตรน้อยมากอะไอ้สีส้มนี่ไม่เห็นออกมาเลย โอ้โห โอ้โห โคตร โอ้โห โคตร ผมเริ่มแบบอารมณ์เริ่มจะอารมณ์ไม่ดีแล้วตอนเนี้ย ดูสภาพดิ ดู ไอ้เหี้ย โอ้โห วันนี้ว่าผมว่าหยาบทั้งคลิปอะเอาจริงๆ คือมันได้ของอุบาทมากอะ <laughs> ก็ดูดิ โอ้โห โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย เริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว อะไรแวบๆ ฉันไม่เห็น เออเฮ้ย หินตรงหน้ากูเลย เอาไว้ปาหัวพ่อมึงเหรอ ลุงแซม ถ้าลุงไม่ให้ จะตาย โอ้มาสักที ไอ้เหี้ยแม่งกว่าจะมาไอ้ ขู่ลุงแซมปุ๊บกูได้ทันทีเลย กูต้องขู่มึงใช่ไหมถึงจะได้อะโอเค มึงต้องให้กูเดี๋ยวนี้นะถ้ามึงไม่ให้มึงร้านมึงเจ๊งแน่
Somebody help me!
ลุงบอกว่ากูผิดอะไรเนี่ยลุงสตีฟโรเจอร์ ถ้ามึงไม่ให้นะมึงตาย ไม่ให้มันหรอก ตบหน้าทีนึงดิ ไม่ไหวแล้ว อ่ะรอบสุดท้าย แฟนสวย น่ารัก เซ็กซี่เย้ายวนใจกด stone โอเค โอเค ถือว่าผมว่าได้แค่เม็ดเดียวนะครับผม ใน202ซอง <laughs> ก็ยังดีอ่ะ ก็โอเคนะครับผมรอบนี้ไม่น่าจะเจ๊งแล้วนะครับผมไม่เหมือน part ที่แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมผมต้องขออภัยที่แบบว่าพูดคำหยาบด้วยนะครับผมคือมันเกลือแบบว่ามันอุบาทจริงๆนะครับผมก็เลยแบบว่าอดใจจะบ่นไม่ได้นะครับผม โอเคคลิปนี้ผมก็ได้เมล็ด สีส้มแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมบ๊ายบายจ้ะที่รัก บ๊ายบายบ๊ายบายคนดูด้วยบ๊ายบาย